รอแมคโครข้ามคืนครับ สำหรับประทีปพัฒนาการช่างครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ ภารกิจกู้รถเกี่ยวติดหล่มครับ เจ้าประทีปพัฒนาการช่าง ตัวแรงครับ ตัวแรงโบคู่ยังเกมครับ <laughs> อ่ะแมคโครก็มาถึงแล้วครับกำลังเดินมาครับ จมตั้งแต่เมื่อคืนครับ แล้วทีนี้ แมคโครไม่ว่างครับ ก็เลยรอข้ามคืน จะข้ามคันนาครับ แล้วทีนี้ก็ ดินขาดลงเลยครับ เป็นดิน เป็นดินทรายกะทินะ อ่ะ คุยรายละเอียดหน้างานกันก่อนครับ ปรึกษากันก่อน อ่ะลงมือครับ เข้าใจหน้างานแล้วลงมือ ขุดคันนาออกก่อนครับ เวลาดินถอยเดี๋ยว ปากจะพุ่งลงนาครับ
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเกิดการเสียหายครับ ต้องเปิดคันนาออกก่อนครับ
โอ้มันเละเลยข้างล่าง
โอ้ยดินมันเล็ม ใส่เนาะ
ครับ
ใส่มันเล็ม
เป็นดิน กะทิเลยนะข้างล่าง
ในหน้ามันแกนอยู่ในหน้า
เละเลยนะ โอเคได้แล้วครับเหลืออีกข้างหนึ่งครับ ฝั่งนู้นก็ต้องเปิดออกเหมือนกันครับ
หน้าเขามีบ่
จกเอาขึ้นไปไว้แล้ว ขึ้นไปเอามาในตัว ขึ้นไปเอาบักจกมาเนี่ยอยู่เถียงหน้าน่ะ เรียนเลยน้ำน้ำเพันเชียเขาอยู่พุ่น
มันคือฟ้าใสมันล่ะ
มีหอมก่ออยู่ครับเละ
อ่ะเปิดดินที่ตูดออกหน่อยนึงครับ
สิจกหนีเด้อ
แม่นครับขวดออก ขวดให้มันเละ
ว่าหยังก็ เจ้าของรถแม็คโครนี่ รถคันนี้ลานเด็กรถที่หน้าผมหน้านี่
ไอ้จ๊อบ
แม่นนี่คันนี้
จกหอมเลย
อยู่บ้านคันนี้สิไปเกี่ยวโอ้นิรวัตรหัวสนาม สารหน่วยเนี่ยยังเป็นนั่นคือเก่าอยู่โอ้ยเซ็งเลย
อ่ะแต่งรอบๆรถเกี่ยวเสร็จแล้วครับ แล้วแต่งที่ยืนแมคโครครับทีนี้ อ่ะกำลังกวาดฟางมาครับ เอาฟางมาลองครับ ลองยืนแมคโคร ปลอดภัยไว้ก่อนครับ อ่ะแผนกเกี่ยวสลิงครับ ของสลิงที่ตัวรถเกี่ยวเรียบร้อยครับ เหลือแต่ของที่ตัวแมคโครครับ
ออกมาไปตัว ยืนอย่างนี้หัน
อ่ะ เกี่ยวที่ตัวแมคโครเสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมตัวครับ มาลุ้นกันครับ เตรียมตัวครับเอาดึงไปพร้อมๆกันครับ ไป ดึง ขึ้นขึ้นเอาขึ้น เอาดึง ไปไป อ่ะกำลังมาครับ เอายิง เอาดึงดึง อ้าวโอเคครับโอ้เรียบร้อยครับสุดยอดครับ ยอดครับ อ่ะปลดสลิงครับทีนี้
รูดจะไปรัดคอเลย
เขาเลย เขารัดเลย
เลี้ยวไว้ดิพี่กลับบ้านนะครับรถเราคันเขียว คันเขียวของเรา
ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
เอาแบบนี้
เราไปซื้อดูเราไม่ได้
เฮ้ยรถไปแล้ว
เฮ้ย ไปรถเกี่ยวกันเลย จะเดินไปเลยเอา
เออไปคันเขียวเออ ยิงอะไร
ขึ้นเรียบร้อยครับ ข้ามคันนาครับ ข้ามคันนาแล้วจม
ตะเกียงในรังมี
ขึ้นไหน
นี่ในรัง
โอเคครับ ขึ้นเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับ สวัสดีครับ